สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษียณชวนฟิตเนรมิตชีวิตสุดมัน รายการที่พาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของการออกกำลังกายของผู้สูงวัย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทุกๆคนนะครับ วันนี้จะพาไปพบกับเรียกได้ว่าคนที่เป็นแรงบันดาลใจสุดๆเลยนะครับ ลุงอ้วนไตรกีฬา หกสิบแปด ปีแล้วนะครับ ยังฟิตอยู่เลยท่าทางจะฟิตกว่าผมอีกนะ นี่ๆมาทางนี้แล้ว ไปพบกับเขากันเลยครับ
ว่ายน้ำ สามจุดแปด กิโลเมตรว่ายเสร็จก็มาปั่นจักรยานต่อเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร แล้วก็วิ่งอีกหนึ่งมาราธอนคือ สี่สิบสอง
สี่สิบสองกิโลเมตรวิ่ง
คุณต้องทำให้ได้ภายใน สิบเจ็ด ชั่วโมง
สวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม นี่ครับแขกรับเชิญของเรา โอ้โห ฟิตมาก ลุงอ้วนไตรกีฬานะครับ โอ้โห นี่กำลังซ้อมอยู่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลุงครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมรบกวนดึงตัวเราไปนั่งคุยกันตรงนั้นนิดนึง
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ลุงอ้วนนี่เป็นฉายาว่าลุงอ้วนไตรกีฬาไตรกีฬานี่คืออะไรครับ
ไตรกีฬานี่ประกอบขึ้นด้วยกีฬาสามชนิด คือว่ายน้ำ ปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งครับ
ทำไมครับทำไมถึงต้องมาเริ่มต้นแบบหันมาดูแลสุขภาพ
ผมเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับแต่ตอนนั้นผมวิ่งอย่างเดียว
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็พอ มาอายุสักสามสิบห้าก็เล่นเทนนิสมา
ครับ
เล่นเทนนิสจนอายุห้าสิบอายุห้าสิบก็เปลี่ยนมาเล่นกอล์ฟ
ฮะ
พออายุหกสิบเพื่อนก็ชวนไปปั่นจักรยาน
วิ่งก็แล้วปั่นก็แล้ว
วิ่งกันแล้วแต่ผมว่ายน้ำผมไม่เป็นดีกว่าคือยี่สิบห้าเมตรแล้วจม
โอ
อ้๋อผมก็เลยต้องไปหัดว่ายน้ำ
ครับ
จนมั่นใจว่าเราว่ายน้ำได้ พอสมควรแล้วก็เลย
อ่า
มาเล่นไตรกีฬานะครับ
แล้วจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจว่าเนี่ยต้องเป็นกีฬาไตรกีฬาเนี่ยคืออะไรครับ
คือจริงๆแล้วมันฝังใจตั้งแต่ตอนผมอายุประมาณสักสี่สิบ ผมเห็นรายการที่เขามาถ่ายทอดการแข่งขันไตรกีฬาในเมืองไทยเนี่ย ผมก็มีความคิดว่า พวกนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาหรอก เป็นมนุษย์ที่
ไอรอนแมนอ่าเป็นมนุษย์เหล็ก
เออใช่คือเราคนธรรมดาทำไม่ได้หรอกครับใช่ไหมครับแต่หลังจากที่ผมมาเจอเพื่อนๆที่เขาเล่นอยู่แล้วเขาบอกว่าทุกคนทำได้หมดอะถ้ามีความตั้งใจในการที่จะทำในการที่ฝึกซ้อม
<laughs> แล้วอายุเราค่อนข้างที่จะเยอะขนาดไหนครับไม่กลัวแบบว่าเรื่องของความหนักของกีฬาเหรอครับ
คือ จริงๆแล้วเราเล่นตามสภาพร่างกายเรา
กว่าที่เราจะแบบจะไปฝึกซ้อมแล้วก็ลงแบบ ทั้งหมดเนี่ยครับการกีฬาได้มันนานไหม
วัยหนุ่มเนี่ยนะครับก็อาจจะใช้เวลาไม่นานแต่สมมติถ้าวัยอย่างผมเนี่ยนะถ้ามาเริ่มต้นตอนอายุหกสิบปีผมใช้เวลาฝึกซ้อมอยู่ประมาณแปดเดือน
อย่างนี้เราฝึกซ้อมเยอะขนาดไหนครับ
คือไตรกีฬาเนี่ยในการฝึกซ้อมเนี่ยผลัดกันอย่างเช่นวันนี้
อัดกัน
วิ่งพรุ่งนี้ว่ายเจ็ดวัน ผมฝึกซ้อมห้าวัน
ครับ
วันที่หกผมพัก คำว่าพักของผมก็คือเอ่อผมไปเล่นกอล์ฟ
ที่ผ่านมาเนี่ยครับไตรกีฬาเรามีแบบว่าผ่านสนามไหนมาบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ผมเริ่มจาก standard เลย
อ๋อเริ่มจาก standard เลยโอ
เริ่มจาก standard เลยครั้บ แล้วก็ half Ironman เนี่ย
ฮะ
ผมก็เล่นมาประมาณ
โอ้
สี่ห้า ครั้ง
ครับ
แล้วก็ไอรอนแมนเนี่ย ซึ่งเป็นระยะมากที่สุดของไตรกีฬา
ครับ
ซึ่งเริ่มด้วยว่ายน้ำ สามจุดแปด กิโลเมตรว่ายเสร็จก็มาปั่นจักรยานต่อเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร
ปั่นจักรยานอีกหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร
แล้วก็วิ่งอีกหนึ่งมาราธอนคือ สี่สิบสอง
สี่สิบสองกิโลเมตรวิ่ง
ครับ
โอ้โห
โดยที่คุณต้องทำให้ได้ภายใน สิบเจ็ด ชั่วโมง
สิบเจ็ดโอ้โห
ถ้าคุณถ้าคุณทำเกิน สิบเจ็ด ชั่วโมงก็ถือว่าคุณไม่ผ่านเอ่อเมื่อปีที่แล้ว ฐานเรือจัดมีมีครั้งหนึ่งที่ผมเล่นที่เมืองไทยครับ
อ๋อ โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ส่วนส่วนต่างประเทศนี่ก็เล่นเล่นมาหกครั้งถ้าเป็นการแข่งขัน ที่คิดว่าผมประทับใจที่สุดนะครับแมตช์แรกที่ผมเล่นไอรอนแมนคือที่มาเลเซีย เนื่องด้วยผมยังไม่มีความชำนาญ ผมยังไม่มีประสบการณ์ในการเล่นในระหว่างปั่นจักรยานเนี่ยผมเป็นตะคริวลงไปนอนสองครั้งผมวิ่งไปได้ประมาณเหลือห้ากิโลเนี่ย ผมหมดแล้วเอาละแข็งใจเพราะว่าอยากจะจบให้ได้เพราะครั้งแรกปรากฏว่าหลังจากเข้าเส้นไปแล้วผมไม่รู้ว่าผมไปไหน น้องๆเขาเอาเทป วิดีโอที่เขาอัดไว้มาดูผมเห็นภาพตัวเองผมเดินวนไปวนมาแล้วก็มี volunteer มาประคองผมเอาไปนั่งบนเก้าอี้แล้วก็เอาน้ำราดประทับใจจริงแต่ว่านั่นอันตรายนะครับ
เอาละครับถ้าพูดถึงเรื่องของ นักกีฬาไอรอนแมนในรุ่นอายุเกษียณแบบคุณลุงเนี่ยครับมีบ้างไหมฮะ
ครับ ตอนนี้ในเมืองไทยนะครับ ผมเนี่ยถือว่า แก่สุดละ
อ่า
หกสิบแปด
โอ้โห
แต่ต่างประเทศเนี่ยรุ่นผมนี่มีเยอะนะครับ
ครับ
เยอะมากครับ
สุดท้ายนะครับอยากจะให้คุณลุงฝากดีกว่าครับถึงใครที่กำลังแบบว่าต้องการแรงบันดาลใจหรือกำลังใจในการออกมาเล่นกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผมมักจะบอกเสมอว่าไม่มีใครแก่หรือสายเกินไปที่จะมาออกกำลังกายหรอกครับ
ขอบคุณคุณลุงมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยที่มีเนื้อหาเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากกันตอนนี้ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวต้องไปซ้อมแบบคุณลุงบ้างไปกันครับแล้วเจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ